ชมความเติบโตของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะหลังจากที่นะครับเริ่มเปิดฤดูกาลมานะคะพี่นี่พี่น้องมาเบิงพัฒนาการหรือว่ามาชมความเติบโตของอ๊ะอายสกุณาพรที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ไผที่ได้ติดตามกะอาจสิเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในโตของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะซึ่งขอบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการแสดงด้านหน้าเวทีปล่อยให้น้องออกมาโชว์ของน้องเอง ซึ่งมีโชว์ของอ๊ะอายต่างหากพี่น้อง เพราะอะไรเพราะว่าเพิ่นกำลังสิเริ่มให้น้องออกมาโชว์ความสามารถนะคะ ได้เบิ่งว่าออกมาโดยที่ไม่มีพ่อประมาณนี้อ่ะพี่น้อง คืออยากให้เห็นถึงความหลากหลายในโตของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ อยากให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี จับตามอง ตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลเท่าทุกมือนี่พี่น้องเท่าทุกมือนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่อ่าไหนนะคะอีหลาสีมีบทบาทหรือว่ามีเทคนิคในการแสดงได้โชว์ความสามารถที่เป็นโตของเจ้าของนะคะ ที่บ่ได้วางใส่สคริปต์ไว้นะที่แบบแสดงสดๆออกมาคิดเองเว้าเองออกมาในขณะนั้น นั่นคืออ่าไหวพริบปัญปัญญาของอ๊ะอายสกุณาพรที่อยู่ในโตอยู่ในสายเลือดของเด็กคนนี้ เป็นอีหยังที่เบิ่งบ่มีมือเบื่อ แม่นน้องอ๊ะอายเด้อพี่น้องดูไม่เบื่อ ไม่อยากละสายตาจากอ๊ะอายสกุณาพรเลย เพราะว่าอีหลามีเสน่ห์และก็โดดเด่นมากๆ แล้วยายสิทธิ์ไปเห็นน้องได้ขึ้นมารำมามามาฟ้อนรำนี่แหละพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นลีลาหรือว่าเบิ่งความสามารถของอีหลาคือเป็นสาวแล้วก็แสดงได้ดีอ่ะพี่น้อง เด็กอายุแค่นี้ทำไมน้องมีความสามารถขนาดนี้ มาเบิ่งการฟ้อนของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่สวยงามอ่อนช้อยมากๆพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะนะพี่น้องเจสิทธิ์ปิดเสียงนะคะ อืม คือน้องโดดเด่นนะพี่น้อง เด็กอายุแค่นี้ฟ้อนรำสวยงามโดดเด่นมากๆ เป็นสาวแห่ง เด็กอายุสิบเอ็ดเขาสิบสองเลยค่ะพี่น้องนี่มึงดู อืม แล้วก็ล่ำเคียงบาเคียงไหลก็พอจ๋ายันสอดแจ้งพี่น้องมึงเป็นยางเป็นสาววะค่ะพี่น้อง ยิ้มยิ้มใส่ในการดูแลแฟนคลับ เอฟ ซี หน้าเวทีการ entertain น่ะพี่น้อง ถือว่าอ๊ะอายสกุณาพรคือเติบโตแล้วก็น้องแบบนะพี่น้องซอยเหลือตัวเองค่ะ คือหัดนะพี่น้อง เพิ่นดูแลอยู่แล้ว เรื่องพ่อจ๋ายานุเพิ่นดูแลเทิงยิ้มเทิงฟ้อนนะคะ เป็นอีหยังที่น่ารักมาก นี่คือความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรที่อยากให้พี่น้องแฟนคลับได้เห็นถึงความสามารถของอีหล่า มีหลากหลายโมเมนต์หลากหลายมุมค่ะที่เด็กคนนี้ได้แสดงได้ปล่อยออกมาให้เราได้เห็นว่าน้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆ มีพรสวรรค์มีพรแสวงภายในตัวภายในสายเลือดของเด็กคนนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะอ่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่คือเพิ่นมีมีเขาเอิ้นไหวพริบไหวพริบ ตอบปัญหาได้เร็ว คิดค้นการแสดงออกมาได้เร็วสำหรับน้องอ๊ะอายนะคะ ยิ่งเป็นโมเมนต์แกล้งย่านุหรือว่าโมเมนต์แกล้งยายสาจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็สิแกล้งแบบออกมาแบบน่ารักอะพี่น้องคือไร้เดียงสาแต่บริสุทธิ์แต่ออกมาแบบดูดีอ่าไม่แก่แดดเกินไป ออกมาแบบเป็นคำเว้าคำจาที่เสนาะหูล่ะพี่น้อง นี่คือความหลากหลายของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่อยากสิออกมาเว้า อยากให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ จับตามองยายสิทธิ์เริ่มจับตามองตั้งแต่มื้อแรกที่เปิดฤดูกาลนะคะ จนถึงทุกมื้อนี้จนถึงอ่าค่ำคืนหมู่บ้านที่ผ่านมาพี่น้องคือทุกเวทีอ๊ะอายสกุณาพรคือมีบทบาทขึ้นหลายนะคะ แล้วคือน้องไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆเหมือนก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่วันหนึ่งน่ะพ่อจ๋าพงศกรนะคะย่านุเพิ่นได้วางไว้แล้วว่า วันหนึ่งอ๊ะอายสกุณาพรต้องได้เป็นศิลปินเดี่ยวที่มีความสามารถ อีหล่าต้องเติบโตต้องมีอ่าการความเป็นผู้นำของน้อง ต้องฝึกอย่างหนักสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรคือฝึกหนักกว่าเด็กคนอื่น เรียนก็ต้องเรียน รำก็ต้องรำบ่ว่าการร้องการรำการเรียนการกีฬาอ๊ะอายสกุณาพรคือสามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้เต็มที่ทุกนาทีพี่น้องค่ะ นี่แหละ คือเสน่ห์ของอ๊ะอายสกุณาพรที่เด็กหลายๆคนเฮ็ดคือน้องบ่ได้บ่ได้มาย่องแต่อ๊ะอายเด็กคนอื่นก็เก่งคือกันนะคะพี่น้อง แต่ความพิเศษภายในตัวของน้องอ๊ะอายที่คนอื่นทำไม่ได้นั่นก็คือคำเว้าคำจาไหวพริบที่อีหล่าสามารถคิดปุ๊บออกมาแล้วก็เว้าออกมาได้เลยจั่งซี้พี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะถึงมาเว้าถึงความหลากหลายของอ๊ะอายสกุณาพรให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี จับตามองยายสิทธิ์เริ่มเบิ่งตั้งแต่ไลฟ์แรกหรือว่าตั้งแต่มื้อวันที่สี่ที่เปิดฤดูกาลมาเท่าทุกมื้อนี้ ทุกคอนเสิร์ตทุกเวทีที่น้องไปทำการแสดงคือบ่ซ้ำแบบอะพี่น้อง คำเว้าคำจาหรือว่าการเล่นการแสดงการ entertain แฟนคลับ เอฟ ซี ข้างหน้าเวทีเนี่ย คือเฮ็ดได้ดีแฮงต้องยอมรับว่า ปกติแล้วเด็กตัวแค่นี้ งอแงไหมล่ะพี่น้องน่าจะอยู่งอแงบ่ไหวง่วงนอนจั่งซั้นจั่งซี้แต่อ๊ะอายสกุณาพร ยันเต้ยลาพี่น้อง แล้วมีคนถามอีหล่ายังมีตอบอีกว่า ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สนุกดี เนี่ยพี่น้อง สิ่งที่อยู่ในโตของอ๊ะอายสกุณาพรที่ยายสิทธิ์บอกอยู่นี่ว่า เด็กบางคนอาจจะไม่มี ตรงนี้ จุดที่อ๊ะอายสกุณาพรมีน่ะก็คือความชื่นชอบ ในการเป็นหมอลองหมอลำของอีหล่าอ่าเด็กบางคนอาจจะไม่มี แต่อ๊ะอายสกุณาพรมีความคิดอยากเป็นหมอลองหมอลำตั้งแต่สมัยที่น้องอยู่กับคุณยาลำพู้นละพี่น้องก็ฮู้เนาะว่าน้องชีวิตน้องเป็นมาจั่งใดค่ะ นั่นคือความที่น้องมีโอกาส แล้วน้องก็มีโอกาสได้มายืนอยู่จุดจุดนี้นะคะ แล้วผิดมั่งถูกมั่ง มันเป็นธรรมดาของมนุษย์พี่น้อง สิ่งที่บางครั้งอ๊ะอายสกุณาพรก็สิได้ บางครั้งนะคะ เด็กอ่ะก็สิผิดแน่ถูกแน่บ่ว่าแต่เด็กล่ะค่ะ ผู้ใหญ่ก็มีคือกันผิดถูกแต่การที่เป็นอ๊ะอายสกุณาพรบางคนก็สิจับตามองเป็นพิเศษ จับตามองเป็นพิเศษแล้วคนที่ชื่นชอบนะคะ ถ้าเห็นความบกพร่องหรือว่าความผิดพลาด บางคนเพิ่นก็แบบเอ็นดูเด้พี่น้อง เด็กคนนี้ทำผิดน่ะ เราเอ็นดูนะ ถ้าเราชื่นชอบ แต่ถ้าคนเข้ามาจับผิด เห็นน้องเฮ็ดผิดพลาดแน่ เอาเอาละพี่น้องที่นี่คอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ไปทางลบ คอมเมนต์ไม่ให้กำลังใจ อันนี้ก็ถือว่านานาจิตตังของมนุษย์นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์นำเรื่องเล่าวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ให้พี่น้องได้จับตามองถึงความเติบโต ความเจริญเติบโตของอีหลานะคะ การแสดงของน้องคือก้าวกระโดดมากๆสำหรับอ๊ะอายนาพรนะคะ ความสามารถก้าวกระโดด ฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร พ่อจ๋าแล้วก็ลูกจ๋ากับทีมงาน หมอลำเสียงวิหกสู่ขู่สู่คนค่ะ แต่ละคนแสดงได้ดีมากๆค่ะสำหรับเสียงวิหกค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ